กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นก็คือ World Tiny Stamp 2 นะผมหรือว่าหัวหมวกตาสแตมป์อันนี้นั่นเองนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 1,672 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Build Island นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เมื่อเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้นะครับโดย quest ของเขานะครับเขาให้เราตามหาสแตมป์ภายใน map นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเราต้องไปเข้าใน map ต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็น map เราหรือ map คนอื่นนะครับอันนี้เขาจะสุ่ม drop มาให้นะผมซึ่งหน้าตาไอ้ลูกบอลเนี่ยมันจะสุ่ม drop มาใช่ไหมครับเพื่อนๆมันจะเป็นลูกบอลกลมๆนะผมและในนั้นจะมีตาสแตมป์นะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่เคยหมุนไข่ตามห้างเนี่ยเพื่อนก็จะเห็นเลยนะครับผมหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนส่วนวิธีการหานะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันต้องเจอไข่ด้วยหรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้นะครับผมเอาตัวหลักของผมเข้าไปใช่ไหมเข้าไปเพียงไม่กี่ map นะครับเพื่อนแล้วผมก็ได้ของมาแบบงงๆเลยครับผมก็เลยจะมาหาคำตอบจากตัวนี้ครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย quest มาให้ทำอะไรกันแน่นะครับเพื่อนๆส่วนวิธีการไปนะเพื่อนให้เพื่อนเข้าประตูตรงนี้นะผมหรือว่าเพื่อนๆจะกดทางด้านซ้ายมือที่จะเป็นเครื่องหมาย warp ตรงนี้นะผมตรงนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมี map ขึ้นมามากมายนะผมก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยครับผมอันนี้มันจะสุ่มตาม map นะเพื่อนๆผมจะขอไปหาพวกนี้แล้วกันนะผมที่เขาเขียนว่าฟรี UGC นะเนี่ยผมหน้าตา map มันก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับแล้วภายใน map เนี่ยมันก็จะมีลูกบอล drop มาให้นะครับผมอันนี้เราก็ต้องเดินตามหานะเพื่อนๆอย่างอันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย map เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หาไม่เจอเนี่ยผมแนะนำให้ย้ายไปเรื่อยนะเพื่อนอย่าไปจมนะครับไม่ต้องไปวิ่งหานะเพราะบางทีเนี่ยไม่มีมันก็ไม่มีเลยนะผมเดี๋ยวนี้ผมขอกอภาพไปไวๆแล้วกันนะครับเพื่อนถ้าผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยุดให้นะครับผมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับเพื่อนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะผมกลมๆอย่างนี้นะ นี่ครับวิ่งไปได้เลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมนี่นะครับถ้าใครเก็บเนี่ยเสร็จแล้วเขาจะมีของ UGC มาให้นะเพื่อนแต่อันนี้เราเก็บไม่ทันนะผมเดี๋ยวเราขออนุญาตวิ่งไปหาห้องต่อไปเลยนะครับผม แม่เห็นแล้ววิ่งไม่ทันนะเมื่อกี้เสียดายมากนะครับผมไม่เป็นไรครับวาร์ปต่อได้เลยครับผม นี่นะครับเพื่อนโหเจอแล้วเจอแล้วไม่มีคนด้วย โอ้ขอบคุณครับผม เนี่ยครับต้องขอบคุณเลยนะผมไม่มีคนพอดีนะเพื่อน อุ้ยหวานเจี๊ยบ ใช้เวลาไม่นานนะเมื่อประมาณ10นาทีเท่านั้นเองนะผมก็วิ่งมาได้เลยครับผมอย่างนี้นะ ปั๊บ แค่นี้เองนะครับผมก็รับของฟรีง่ายๆไปเลยนะครับผม <laughs> โชคดีมากครับผมไม่ถึง10นาทีก็ได้ของเลยนะเพื่อนเอาล่ะครับก็เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปขอบคุณเขาก่อนละกันเขาอุตส่าห์บอกเรานะผมเห็นชื่อพอดีนะเพื่อนเมื่อกี้แล้วเขาเขียนว่าฟรี UGC ใช่ไหมแล้วผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาบอก go get it แล้วผมมองไปข้างหลังเนี่ยเจอเลยครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนสำหรับการรับของฟรีง่ายๆชิ้นนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า